ไหยางมเฮียายังอ๋อมาเซียขาเตบานมาเซียสิภาคไปนำให้พูดภาคซุ้มอะไรเลยมอสอนำปุกบานเตยิงมอสอนำปุกพบกับ ทันติภาพอ่านยิ่งเมื่อกี้แต่ว่าลืมทักทายสบายดีพี่น้อง FCT นะฮกมูสขู่สุขุนวันนี้มีตอนทักก็สุดซ่องของคขวารดาสันการสินเคยเนาะพี่น้องคลิปนี้คขอพาทุกคนมาชมน้องๆเทศบานเนาะคือหงเฮียนหมอส้นน้ำปุกชาบ้านที่มีนหมอส้นน้ำปุกพบกับ ฟันเนตน,ะนีมอสโซสันเตพาบนาะพี่น้องอ่ามอสโซนันปุกจึงเป็นโรงเรียนที่โควโอเคยโอนเนาะแล้วก็เดนิโพวมาอยู่นี่เนาะโรงเรียนมอ,อสโซซุนเพาเนาะจึงเป็นโรงเรียนที่อ่ละะะาลาซานาจักประเทศไทยเนาะเป็นผู้ให้ทุนสร้างโรงเรียนเนาะแล้วก็ท่ายะะทายอทันอโคตรโอ้นเนาะวันหนึ่ง มีน้องๆเหียนหมาโซน้ำปุกกับหมอโซสันิภาพพยาบแข่งนะเตะบันสิ่งสนะเลิศเนาะพี่น้องคือแต่ละมือเนาะจะมีแต่ละองเหียนมาเตะอยู่เดินมัน โมโซสุนเผาตุกมือนี่มันค no, oh. ุดพ anyway. ุดกะเล่นเสียสมอดูได้ได้ลูกนึงก้อนอะไรยังมาเสมอกันอยู่นอะโอะโอ้พุนโค้ชไอคอนะพี่น้องแบบเป็นไอนะเมื่อคืนโมได้รับโมได้นอนเลยเป็นไอแล้วขอจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศจคือน้องพี่น้องไอแท้ไอว่าพี่น้องแล้วฉันก็จะให้พี่น้องเอฟซีน้องแบบซุมภาพ ันรยากาศน้ำกันเลยฝ้าทีมใดพิเตศนลูกะเนาะพี่น้องเขามาสมน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเอาหัวละเหรอเออบ่แม่นี่อันบ่เจ็ดในไายเหมือนอันลืมเอาพักพอนาะจะเตจจะโทษปะเนี่ยน่าโอ้

Ăn subscribe tôi mua đây Mì ăn Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Mm-hmm. <laughs>

ừ mày mất khả năng ơ yeah <laughs>

Hãy subscribe cho đi Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

아, 거기 거기 괜찮다. 안 나와서 안 나와. โน้ำฟ yeah. yeah. ุกซุสูแจ้งแงมนนี er> ่แงาโอ้ยเซมเอตะดูโทษ E mm -hmm. มอโซสันติภาพใดอันนี้มอโซปุงลาดเอ่อมอโซปุงลาดภาษามอโซน้ำปุกมอโซน้ำปุกดูเสื้อสีขาวอ่าอันนี้มันขจรามาเตะกิบถูดเพราะวา่าทางไปแต่ทางจอมือเนาะเสื้อสีขาวแมนเงียนมอโซน้ำปุก เจอสิฟ้าแมนมอสโสันติภาพนาะพี่น้องามาเตะจุดโทษทำอิดแมนมอซโน้ำปุกนาะเป็นผู้เปิดประตูแรกทำอิดแต่สุดท้ายมาเสมอเนาะจะเป็นไฟใดนั้นชนะเนาอก็กิดตามไปนำกันจนได้จบเลยนาะพี่น้องคอต้องขอโทษขอภัยนำี่บริพักในน้อว่าเจ็บคอตอ เป็นไอนะพี่น้องขอฝากติดตามเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ได้ขอเดนอะะเนาะกระดิ่งโฆษณาสอง,องอห้องคอยจบนะพี่น้องกระดิ่นกไดไลค์กดแชร์กดแน่เนาะอันนี้ก็จะเป็นของเสียทางซิฟ้าเมนโมโซ่สันติภาพประกอบซีข้าวเ่นโมโซน้่มปุกเนาะ อากาศยัดแย้นเนาะพี่น้องเป็นวัดเป็นไอหักซาสุขภาพกันแน่เลอพี่นอ้องะแม่โมโซนันปุกเนาะพี่น้องเตะเข่าแล้าได้ก็ให้น้องๆสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้นี่สีฟ้าแมนโมโซ สันติภาพเนะาะน้องเอฟซีบึงน้ำกันว่ะทีมใดจัดชนะเนะาะเป็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกโคอะไรเ,เด้อพี่น้องเนาะ